สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและ ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงผลการประชุมครม.ท่านนายกได้สั่งการว่า ให้กระทรวงคมนาคมเตรียมความพร้อม ในเรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนเพื่อกลับภูมิลำเนา นะครับแล้วก็ให้กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งจะมีการจัด เทศกาลเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ ให้ จัดขึ้นทั่วประเทศเนี่ยขอให้ประสานงาน ในเรื่องการเดินทางและก็ความปลอดภัย ท่านกำชับให้ทหารตำรวจมหาดไทย ดูแลอย่างเต็มที่ให้พี่น้องได้รับความสะดวกและความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องเพื่อพิจารณานะครับ เป็นเรื่องที่เสนอโดยกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยเรื่องร่างบันทึกการประชุม คณะกรรมการร่วมไทยลาวเพื่อดูแลการดำเนินกิจการต่างๆตามลุ่มแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหืองครั้งที่สี่ เรื่องนี้มีอยู่ว่า ปกติการ ดำเนินการอะไรต่างๆในสองลุ่มน้ำนะครับแม่น้ำโขงแม่น้ำเหืองเนี่ย มันจะมีผลกระทบต่อการพังทลายของตลิ่งของฝั่ง แล้วก็มีผลต่อความมั่นคงของสะพานที่เชื่อมระหว่างสองฝั่ง ดังนั้นเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในอดีตที่ผ่านมาว่าทั้งไทยและลาวก็จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกัน นะครับแล้วก็คณะกรรมการนี้ก็มีการ ตั้งมีประชุมมาแล้วสามครั้งที่เป็นครั้งที่สี่ สาระหลักๆก็คือมีการ สำรวจลุ่มแม่น้ำโขงแม่น้ำเหืองว่า มันจะมีจุดใดที่เป็นจุดล่อแหลม ต่อการพังทลายของตลิ่งหรือฝั่ง รวมทั้ง มีเรื่องของกิจกรรมอะไรที่จะกระทบต่อนิเวศวิทยา ของน้ำในในพื้นน้ำทั้งสองแม่น้ำเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีอะไรที่เสี่ยงแล้วก็ กรรมการร่างบันทึกนี้จะว่าด้วยข้อกำหนดว่าเรื่องอะไรจะต้องระวังต้องทำอย่างไร รวมทั้งข้อตกลงในเรื่องเทคนิคต่างๆยกตัวอย่างเช่น การดูดทรายเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อกำหนดว่าถ้าในแม่น้ำโขงนะครับ จะดูดทรายออกจากฝั่งของแต่ละของประเทศตัวเองเนี่ยได้ไม่เกินหนึ่งในสี่ ของฝั่งจากวัดจากฝั่งตัวเองหนึ่งในสี่ของความกว้างแม่น้ำส่วนแม่น้ำเหืองเนี่ยให้ดูดได้ไม่เกินสองในสาม จากฝั่งของตัวเอง หรือการดูดทราย เอ่อจะต้อง ห่างจากสะพานเนี่ย ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เมตร อะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบ นะครับเห็นชอบตามร่างบันทึก การประชุมคณะกรรมการร่วมไทยลาวอนุมัตินะครับให้ทางมหาดไทยโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยหรือตัวแทนที่รับมอบหมายเป็นผู้ลงนาม เพียงแต่ที่ประชุม มีคอมเมนต์ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ร่างบันทึก เอ็ม โอ ยู ที่เซ็นร่วมกัน และถือปฏิบัติเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติเคร่งครัดมากๆนะครับฝ่ายลาวนี่ยังไม่เคร่งครัดเท่าเรา ดังนั้นที่ประชุมจึงมีการมอบหมายว่าให้ หน่วยงานผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไปเร่งเจรจาว่า ครั้งนี้บันทึกครั้งนี้เนี่ย เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้ ขอให้ทั้งสองฝ่าย ร่วมกันปฏิบัติตาม เอ็ม โอ ยู โดยเคร่งครัด นะครับอันนี้ก็เป็นมติของที่ประชุม เรื่องถัดมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการจ้างภารโรง สืบเนื่องมาจากเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ พี่น้องสื่อมวลชนท่าน พี่น้องทางบ้านคงจะจำได้นะครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับครูที่อยู่เวรกลางคืนนะครับแล้วก็ได้รับอันตรายและตอนนั้นเนี่ยครม.ก็มีเรื่องเข้าว่าจากนี้ไป หน้าที่ในการอยู่เวรมันอันตรายเกินไปควรจะต้องหาคนที่มีความ ชำนาญเป็นหน้าที่เป็นมืออาชีพ นะครับคือจ้างมาทำงานเลยแล้วก็หรือใช้เทคนิคใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการจะอยู่เวรยามอะไรต่างๆดังนั้น การประชุมครม.วันนี้กระทรวงศึกษาธิการ จึงได้เสนอนะครับ แผนในการจ้างภารโรงเนี่ย เพิ่มขึ้น ในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เสนอมาสามปีรวด นะครับโดยเสนอปีละประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย ล้าน สามปีรวมเป็นงบ แปดพันห้าร้อยหกจุดเก้าสี่ ล้าน อันนี้คือจ้างภารโรง ที่มาทำหน้าที่ไม่แค่อยู่เวรยามนะครับท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาบอกว่าการจ้างครั้งนี้เนี่ย ภารโรงจะมาแบ่งเบาภาระ ของครู ไม่ใช่เฉพาะแค่อยู่เวรยาม การดูแลต้นไม้ดูแลเพราะปัจจุบัน มีครูในโรงเรียนจำนวนมากนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ต้องอยู่เวรยามนะ ต้องทำหน้าที่ในการดูแลต้นไม้รดน้ำต้นไม้ตัดต้นไม้ดูแลอย่างอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ในการการเรียนการสอน ดังนั้นเนี่ยกระทรวงศึกษาเลยคิดว่าเที่ยวนี้จะจ้างมาแล้วก็จะให้ครู ได้โฟกัสนะครับและทำหน้าที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเท่านั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยผมขอปูพื้นให้ท่าน พี่น้องสื่อมวลชนทางบ้านมีความเข้าใจเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันนี้ โรงเรียนในสังกัดสพฐเนี่ยนะครับ มีอยู่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบหก โรงทั่วประเทศ ใน สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบหก โรงนั้น มีเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก โรงเรียน ที่มีการจ้างภารโรง อีก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ โรงเรียน ไม่มีการจ้างภารโรงหรือมีก็มีน้อยมากขาดแคลนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในหลายๆปีที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุ เรามีการจ้างภารโรงประมาณสักหมื่นประมาณหมื่นต้นๆ หนึ่งหมื่นถึงหมื่นหนึ่งพันกว่าคนทั้งหมดนะครับในการดูแลใช้งบปีหนึ่งประมาณสัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย สองพันสามร้อย ล้านนี่ในอดีต การจ้างอย่างที่ว่านั้นเนี่ยนะครับจนมาถึงปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็ปรากฏว่า มีการเสนอใช้งบ งบสองปีหกเจ็ดนะครับเพราะมันคาบเกี่ยวรอยต่อ ของบจ้างภารโรงพันหมื่นสองร้อยสามสิบคนเป็นงบประมาณ หนึ่งพันแปดสิบห้า ล้านบาทโดยประมาณ แต่พอเกิดเหตุการณ์ นะครับก็มีการเสนอเข้าที่ประชุมดังนั้นจึงมีการเสนองบเพิ่มของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้ยังพิจารณาอยู่ในสภาเป็นการงบขอจ้างเพิ่มในปีงบประมาณหกเจ็ดนะครับก่อนหน้าปีหกแปด หกเก้า วันนี้เสนอปีหกแปดถึงเจ็ดสิบแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเสนอเพิ่มจ้างในปีงบประมาณหกเจ็ดเพิ่มอีกห้าเดือนครับ เพิ่มเพิ่มอีกห้าเดือนห้าเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ เพื่อที่จะจ้างภารโรงเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ คน เป็นเงิน หกร้อยเก้า หกร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ห้า ล้านบาท นะครับ เพื่อเติมเพราะของเดิมจ้างแค่ประมาณหมื่นคน หมื่นหนึ่งพัน คนเติมให้ได้ พอสำหรับ โรงเรียนของสพฐทั้งประเทศ ส่วนในปีงบประมาณหกแปดถึงเจ็ดสิบ สามปีงบประมาณนั้น ที่ประชุมได้พิจารณาแล้ว มีมติว่า งบที่ใช้แต่ละปีเนี่ยที่จ้างภารโรงประมาณ สองหมื่น อย่างปีหกแปด สองหมื่นเจ็ดพันสามสิบเก้า คนเนี่ยนะครับ เออไม่ใช่ สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน จ้างสิบสองเดือนเดือนละ เก้าพัน บาท เป็นเงินประมาณก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าหก ล้านบาทที่ปีหกแปด ปีหกเก้าก็เพิ่มมาจาก สองหมื่นห้าพัน กว่าคนก็เป็น สองหมื่นหกพัน กว่าคนงบประมาณก็ขึ้นมาเป็น สองพันแปดร้อย กว่าล้าน ปีเจ็ดสิบก็เพิ่มเป็น สองพัน สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนเพิ่มปีละประมาณพันคน ที่ประชุมเห็นว่า อนุมัติเพียงแค่ปีหกแปดก่อน ส่วนปีหกเก้าปีเจ็ดสิบนั้น ขอให้กระทรวงศึกษาไป หาวิธีการที่จะใช้เทคโนโลยี เทคโนโลยีอาจจะกล้องวงจรปิดอะไรสุดแท้แต่นะครับเพื่อลดการจ้างภารโรงคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาทดแทน ให้มากที่สุด เพื่อจะได้ประหยัดงบประมาณ ดังนั้น กระทรวงศึกษาเสนอมาเที่ยวนี้สามปีงบประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านที่ประชุมอนุมัติเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวงเงิน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าหก ล้านบาท
ขออนุญาตที่จะแถลงข่าวการประชุมนะครับซึ่งวันนี้ คณะรัฐมนตรีมีวาระเยอะนะครับและมีวาระที่สำคัญมากในส่วนของผมเนี่ยก็ขออนุญาตต่อเนื่องเรื่องโรงเรียนนะครับซึ่งบาง เมื่อก่อนที่จะ คณะโฆษกจะมาแถลงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอาจจะ พูดไปบ้างเล็กน้อยแต่เพื่อความชัดเจนตัวเลขชัดเจนนะครับ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงศึกษาธิการผ่านท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ให้ อนุมัติ ค่าอาหารกลางวัน สำหรับเด็กนักเรียนระดับมัธยมตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม นะครับ จำนวนเงินทั้งสิ้นนะครับ สองพันเก้าร้อย ห้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด ล้านบาทนะครับจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เก้าร้อยแปดสิบสาม คน ก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้เป็นข่าวดีเพราะเหตุว่า เรียกว่าสภาพทุกโภชนาการของเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนที่ได้รับ เรียกว่าได้รับอาหารได้รับการทานอาหารที่ถูกต้องจะทำให้มีผลต่อ การเรียนนะครับซึ่งรายละเอียดก็คือว่า งบอาหารกลางวันนี้นะครับจะมีสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นรายละเอียดที่ชัดเจนก็คือว่าถ้าโรงเรียน ที่มีนักเรียนระหว่าง หนึ่งถึงสี่สิบ คน ค่าอาหารกลางวันอยู่ที่ สามสิบหก บาท ต่อคนต่อวัน ถ้าจำนวนนักเรียน สี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย คน ค่าอาหารอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อคนต่อวันถ้านักเรียน หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ค่าอาหารอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อคนต่อวัน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนขึ้นไปค่าอาหารก็ ยี่สิบสอง บาท ต่อคนต่อวันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ใช้งบประมาณปีไหนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่ท่านโฆษกบอกตอนนี้เรา หกเจ็ด หกแปด ต่อเนื่องเลยนะครับนี่เป็นเรื่องที่เป็นข่าวดีอย่างมากที่รัฐบาลได้ เข้าใจแล้วก็รู้ว่าเด็กมีความสำคัญนี่คือ ข่าวแรกที่ผมขออนุญาตแถลงให้สื่อมวลชน ที่รับทราบแล้วก็ทางพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับเรื่องที่สอง เป็นเรื่องเด็กอีกครับแต่เป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวง กำหนดเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดโดยผ่านมาทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ต้องเรียนว่าเด็กคือคนที่อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีนี่เรียกเด็ก สิบห้า ปีถึง สิบแปด เรียกเยาวชน เดิมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีกฎกระทรวงเกี่ยวกับเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดเด็กที่เที่ยวกลางคืนก็ดีเด็กที่เสพของมึนเมาเข้าไปสถานที่ที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดนะครับ แต่เนื่องจากว่าขณะนี้มันมีสารเสพติดนะครับขึ้นมาก็คือพืชกระท่อม กัญชากัญชง และผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพืชกระท่อม กัญชากัญชง ในลักษณะสารเสพติดซึ่งสารพวกนี้ กระทบต่อการพัฒนาการทางด้านสติปัญญาและการเจริญเติบโตร่าง ร่างกายและเป็น เรื่องเป็นภัยต่อสภาพแวดล้อมนะครับก็มีการเห็นชอบซึ่งคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เห็นชอบในร่างนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้มีข้อสังเกตที่สำคัญจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพิ่มเติมว่าการที่กระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเสนอเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะเหตุว่า ปกติแล้วนะครับ เดิมนี่ไม่มีเงื่อนไขพวกนี้เข้ามาเกี่ยวกับการใช้สารเสพติดพวกนี้ในทาง เรียกว่าในทางนันทนาการเพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ถือว่าเด็กเป็นเด็กที่เสี่ยงเขาเรียกว่าเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดซึ่งกฎหมายจะคุ้มครองในการรักษาเยียวยานี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นวาระ หนึ่งที่สำคัญเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องครม.เห็นชอบตามที่ กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผ่านท่านรองอนุทินซึ่งกำกับบริหารราชการเสนอเข้ามาให้เพิ่ม อัตรากำลังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยา นะครับ ซึ่งเป็นงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บุคลากรจำนวน หกร้อยหกสิบสอง อัตรา งบประมาณ สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเก้าแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเนื้อที่นี่ห้าร้อยแปดสิบห้าไร่ตั้งอยู่ที่ เขาเรียกว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์พัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเนื้อที่ก็ห้าร้อยแปดสิบห้าไร่อย่างที่เรียนนะครับ เป็นอยู่ในเขตของเขต อี ซี ส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นศูนย์นวัตกรรมนะครับแพทย์ครบวงจรนะครับแล้วก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เทคโนโลยีด้านการแพทย์การสุขภาพนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปสู่อุตสาหกรรมชั้นสูง รองรับเรียกว่าคือความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับโดยมีข้อสังเกตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีทุนที่เป็นทุนของตัวเองก็ให้นำมาใช้ในการ ดำเนินการในงบส่วนนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเพราะเหตุว่า โรงพยาบาลนี้ก็จะให้บริการ กับประชาชนพี่น้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงดังกล่าวด้วย
เรื่องแรกค่ะ เป็นเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ที่ประชุมครม.นะคะ มีมติเห็นชอบในการเสนอรายการชุดไทยนะคะ ความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติค่ะ รวมถึงนะคะ มวยไทยค่ะ ให้เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาตินะคะ ต่อยูเนสโกค่ะ ซึ่งตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เห็นชอบเอกสารรายการเพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมดสองรายการนะคะ ตามที่เรียนไปค่ะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ เอกสารรายการชุดไทยนะคะ ความรู้งานช่างฝีมือแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติค่ะ แล้วก็สองนะคะ เอกสารเรื่องมวยไทยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เอ่อ เห็นชอบให้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ เป็นผู้ลงนามในเอกสารนำเสนอรายการชุดไทยและเอกสารนำเสนอรายการมวยไทยค่ะ ในฐานะตัวแทนของประเทศค่ะ ซึ่งเนื่องจากชุดไทยนะคะ และมวยไทยมีคุณค่าและความสำคัญในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และส่งเสริมค่ะ เพื่อต่อยอดรวมทั้งสามารถสะท้อนอัตลักษณ์และภูมิปัญญาไทยได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยชุดไทยนะคะถือเป็นมรดกวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยที่แสดงถึงคุณค่างานฝีมือลวดลายบนผืนผ้าเทคนิคการทอการออกแบบและการตัดเย็บเครื่องประดับที่งดงามนะคะส่วนมวยไทยนั้นนะคะถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะที่รับสืบทอดมานะคะไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีที่สามารถฝึกฝนและปฏิบัติจริงทั้งในแง่ของศิลปะการป้องกันตัวนะคะและการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงค่ะ ดังนั้นนะคะการเสนอชุดไทยและมวยไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกนั้นนะคะจะช่วยสร้างความตระหนักรับรู้และความภาคภูมิใจของคนไทยให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่มีร่วมกันในประเทศนะคะและยังกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะรวมทั้งส่งเสริมให้ชุมชนและผู้ประกอบอาชีพนะคะนำวัตถุดิบทางวัฒนธรรมของไทยค่ะที่มีอยู่แล้วนะคะสามารถนำไปต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่านะคะกระจายรายได้สู่ภูมิภาคและก็สังคมค่ะทั้งยังควบคู่กับการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนด้วยนะคะโดยเอกสารทั้งสองฉบับนี้นะคะได้ผ่านความเห็นชอบนะคะจากคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ เอ่อเสนอไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานั้นนะคะประเทศไทยได้เคยเสนอรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะมาแล้วจำนวนเจ็ดรายการค่ะโดยได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วนะคะสี่รายการนะคะได้แก่โขนค่ะนวดไทยโนราและสงกรานต์ในประเทศไทยนะคะส่วนอีกสามรายการนั้นนะคะได้แก่ต้มยำกุ้งผ้าขาวม้าและเคบายานะคะซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาของยูเนสโกค่ะ ต่อมาค่ะเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อกระทรวงคมนาคมนะคะซึ่งครม.นะคะมี มตินะคะพิจารณารับอนุมัติหลักการนะคะร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมและอัตราขั้นสูงสำหรับค่าบริการในสนามบินฉบับที่สามพศนะคะ ซึ่งมีสาระสำคัญนะคะเป็นการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับใบอนุญาตหรือใบรับรองที่กำหนดขึ้นใหม่นะคะ ตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศนะคะฉบับที่สิบสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ ซึ่งแก้ไขปรับปรุงการจำแนกประเภทใบอนุญาตและใบรับรองนะคะรวมทั้งอัตราค่าธรรมเนียมตามกฎกระทรวงนะคะกำหนดค่าธรรมเนียมและอัตราขั้นสูงสำหรับการบริการในสนามบินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าค่ะตามที่กระทรวงคมนาคมได้นำเสนอนะคะ ซึ่ง เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมนะคะของกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมนะคะ ทั้งนี้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะการกำหนดค่าธรรมเนียมสำหรับใบอนุญาตหรือใบรับรองที่กำหนดขึ้นใหม่ตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศฉบับที่ สิบสี่ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เช่นเรื่องของใบรับรองของการดำเนินการเดินอากาศนะคะ ใบอนุญาตประกอบกิจการพลเรือนค่ะ แล้วก็ใบรับรองประเภทต่างๆนะคะ รวมทั้งนะคะ ไม่ยกเว้นค่าธรรมเนียมสำหรับใบอนุญาตและใบรับรองที่ออกให้กับส่วนราชการนะคะซึ่งได้แก่ หนึ่ง ใบอนุญาตจัดตั้งสนามบินค่ะ สอง ใบอนุญาตจัดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกในการเดินอากาศนะคะ สาม ใบรับรองการดำเนินงานสนามบินสาธารณะค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งค่ะวันนี้ก็มีหลายหลายท่านด้วยกันนะคะซึ่งเอ่อเรื่องแรกนะคะครม.นะคะอนุมัติรับโอนนะคะนางนิชาหิรัญบูรณะทุวธรรมค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะคะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษนะคะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะกระทรวง สาธารณสุขนะคะ ได้เสนอคณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งมีการอนุมัตินะคะแต่งตั้งนายกิตติกันพิลมนะคะสาธารณสุขนิเทศสำนักงานปลัดกระทรวงนะคะให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงกระทรวงสาธารณสุขค่ะต่อมานะคะเป็นของอวค่ะ มอบหมายนะคะให้เป็นหลักการให้รัฐมนตรีนะคะเป็นผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะหรือมีแต่อาจปฏิบัติราชการได้นะคะก็คือ หนึ่งมีสองลำดับนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะสองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบค่ะต่อมานะคะเป็นของ เอ่อ กระทรวงอวเช่นกันนะคะ มีการคณะรัฐมนตรีนะคะพิจารณาแต่งตั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ปฐมพรศรีระประภาสิรินะคะเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสาขาแพทยศาสตร์นะคะในคณะกรรมการพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติแทนกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเดิมที่พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระเนื่องจากอายุครบเจ็ดปีบริบูรณ์ค่ะ และมีการแต่งตั้งนะคะ นางวิเลขาสันสันตพันธ์นะคะผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเป็นกรรมการอื่นในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ค่ะแทนกรรมการอื่นที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากลาออกนะคะ ต่อมาค่ะก็มีการแต่งตั้งประธานกรรมการและ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสถาบันการบินพลเรือนนะคะทั้งหมดสามท่านด้วยกันค่ะหนึ่งนะคะพลเอกดิเรกดีประเสริฐนะคะเป็นประธานกรรมการค่ะสองศาสตราจารย์พิสุทธิ์เพียรมนกุลนะคะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะสามนายดรุณนะคะคำวิชิตธนาภากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้งอของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ พิจารณาเห็นชอบนะคะแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติจำนวนทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งเดิมนะคะก็ได้ดำรงตำแหน่งครบวาระสามปีค่ะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะส่งให้นะคะ และมีการ แต่งตั้งนะคะประธานกรรมการคนที่สองและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะรวมทั้งหมดเก้าท่านด้วยกันค่ะและของคมนาคมนะคะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการอื่นนะคะผู้แทนกองทัพอากาศและผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกำกับ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะคะจำนวนห้าท่านด้วยกันค่ะ ค่ะทั้งหมดก็คือข่าวที่นำเสนอค่ะ
ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับขออนุญาตเพิ่มนิดเดียวครับเรื่องที่ว่าด้วยร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมและอัตรา ขั้นสูงสำหรับค่าบริการในสนามบินนั้นเนี่ย ที่ประชุมครม.อนุมัติตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอมาอย่างที่ท่าน รองโฆษก เกณิกาได้แถลงไปนะครับแต่ท่านนายกมีคำสั่งเพิ่มเติม พ่วงท้ายนะครับว่าการคิดค่าบริการเนี่ย นะครับค่าธรรมเนียมค่าบริการสนามบินเนี่ย จะต้องหนึ่งนะครับ ต้องคำนึงถึง วัตถุประสงค์ในทางนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจะฟื้นฟู เศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ ฟื้นฟูการบิน ของไทยให้มีความสามารถในการแข่งขัน ได้ดี ดังนั้นการคิดค่าธรรมเนียมค่าบริการนั้น จะต้องไม่ก่อให้เกิด การผลักภาระ ไปในค่าบัตรโดยสารของผู้เดินทาง และจะต้องไม่เป็นเหตุให้ ความสามารถในการแข่งขัน ของสายการบินที่มาใช้บริการหรือความสามารถในการแข่งขันของสนามบิน ด้อยลงกว่าเดิม ยิ่งไปกว่านั้นท่านนายกยังย้ำว่า เมื่อกำหนดค่าบริการค่าธรรมเนียมแล้วจะต้องเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องความปลอดภัย และความมีประสิทธิภาพในการให้บริการ สนามบินที่ไปคิดค่าธรรมเนียมค่าบริการเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น โดยถือเป็น เค พี ไอ ของผู้บริหารสนามบินนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ก็ขอเพิ่มเติม ไว้เพียงเท่านี้